รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูก
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับผมเราวันนี้รถอะไรอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชมครับผม นี่แหละครับจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ Mercedes-Benz อีกแล้ว แต่วันนี้เป็นรถที่ถูกใจถูกจริงนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังบรรยายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมว่าเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ทุกคนก็จะทราบรูปทรงนี้กันอยู่ดีว่ามันคือ S-Class W221 นะครับแต่ความพิเศษของคันนี้คือเป็นตัวดีเซลนะครับผม 350 cdi นะครับผมก็เป็นรุ่นที่เครื่องยนต์อึดถึกทน แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากเลยครับผมนะครับผมเดี๋ยวพาเดินชมรอบๆว่าสีรถเขาเต็มจริงๆนะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมฟังผมเล่าไปเรื่อยๆจะบอกว่ามันถูกจริงจนทำให้คุณถูกใจนะครับผมเนื่องด้วยว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนี่นะครับเป็น S350 CDI นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซีนะครับผม 211 แรงม้านะครับผมให้อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 6 วิเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเป็นรถดีเซลที่แรงจริงๆนะครับผมและความเนี้ยบของเขาไม่ต้องพูดถึงนะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะใหม่กว่า รถหลายๆมือนะครับผมขออนุญาตเข้ามาในรถสตาร์ทรถสักนิดหนึ่งนะครับผมระหว่างชมภาพภายในผมบรรยายไปด้วยนะครับผมโอ้ร้อนจริงๆนะตอนนี้ผมรีวิวเที่ยงเป้งเลย แดดลงหัวเลยครับเรียกว่า ไม่สวยจริงไม่มารีวิวให้ตัวดำเล่นนะฮะก็เป็นรถสีดำนะคันนี้ขออนุญาตเปิดแอร์แรงๆสักนิดหนึ่งนะต้องบอกว่าเบนซ์เนี่ยถึงจะเป็นรถยุโรปที่เป็นเมืองหนาวก็จริงแต่ว่าแอร์เขาก็ทำมาแบบสู้เมืองไทยแดดร้อนๆเมืองร้อนอย่างเราเนี่ยสบายนะครับผมก็เอาอยู่นะครับผมกับความเย็นของแอร์คันนี้ยังใช้ได้ดีปกตินะครับผมก็เป็นตัว 2010 facelift แล้วนะเราจะเห็นได้ว่า กระจกข้างเป็นกระจกเหลี่ยมแล้วไม่ใช่กระจกกลม นะครับผมกันชนหน้าไฟ daylight ก็เป็นไฟตรงแล้ว ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายชมพูแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินดมอีกให้ชมอีกทีหนึ่งระหว่างนี้เรามา พูดคุยกันในรถก่อนว่า ออปชันต่างๆที่เขาให้มานะครับผมตัว facelift เนี่ย เป็นตัวนำเข้าพิเศษเนี่ยเราจะเห็นว่า พวงมาลัยนี่จะแตกต่างกับตัว 300 หรือก่อน facelift ก็คือจะเป็น two-tone ฮะจะมีหนังสลับกับไม้นะครับล้อเลียนกับคอนโซล ซึ่งต้องบอกว่าใหม่จริงนะฮะคันนี้เนี่ยเจ้าของดูแลรักษาถึงจริงๆ เพราะว่ามีประวัติการเข้าศูนย์เช็คจนถึงเลขกิโลปัจจุบันนะฮะย้ำว่าปัจจุบันนะฮะเราจะเห็นได้ว่ารถวิ่ง 200,000 กว่าโลนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยมันอึดถึกทนก็เป็นธรรมดาสำหรับ 200,000 กว่าโลถือว่าน้อยมากสำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซลกับ ปี 2010 รถ 14-15 ปีเนี่ยถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับปีหนึ่งไม่ถึง 20,000 โลนะฮะเราจะเห็นว่า จะมีบิลรายการที่เขาปริ้นออกมาเนี่ยว่าเขาเข้าเช็คระยะตั้งแต่ เป็นมือหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะจนถึงนี่ครับ260,000 กิโลครับผมก็เป็นรถมือเดียวจริงๆคันนี้นะฮะเริ่มสวยพระประวัติลำดับที่1นะครับผม ก็ คู่มือ book เบิกยังอยู่ครบนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่อย่างที่บอกนะครับผม S Class W221 เนี่ยเป็นรถที่ผมบอกว่านาทีนี้เป็นรถที่คุ้มค่าเงินจริงๆนะฮะถ้าเกิดเทียบกันแล้วว่าเงิน 6-7 แสนเนี่ยซื้อรถอะไรได้บ้างนะฮะในตลาดก็จะมีรถญี่ปุ่น ถ้าเกิดจะเป็นป้ายแดงเลยเนี่ยซิตี้ป้ายแดง 600,000 กว่า นะครับผมราคานี้คือเท่ากับคันนี้ S Class นะครับผมต้องบอกว่าใครที่หาของขวัญให้กับตัวเอง หาสิ่งที่จะเป็นรางวัลกำไรชีวิตกับตัวเองหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อย เป็นรถยอดนิยมคุ้มค่าเงินจริงๆสำหรับวัยเกษียณต้อง S Class W221 เท่านั้น แล้วยิ่งตัวนี้ความหายาก rare item ขึ้นไปก็คือความที่เขาเป็น 350 ดีเซลนะครับผมปกติเราจะเจอแต่ เครื่องยนต์เบนซินกัน แต่คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะฮะแล้วเป็น 350 เนี่ยออกตอนนั้นเนี่ยเกือบ 10 ล้านนะครับผมนะฮะก็ออปชั่นมาเต็มม่านเมิน moonroof ม่านข้างไฟฟ้า มีจอหลังอีก 2 จอนะครับ เป็นรุ่น 2 จอแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตอนหลังดีกว่าว่าสวยงามแค่ไหนนะครับผมมาครับแหมข้างนอกมันร้อนไม่อยากจะออกเลยนะครับผม แต่เพื่อความสวยงามให้ทุกท่านได้รับชมความชัดเจนนะครับผมเราจะเห็นว่าน็อตเน็ตไม่มีขยับนะฮะรถมือเดียวต้องอย่างนี้นะสิ่งที่คุณจะได้ไปจากคันนี้คือ 1 ประวัติสวยรถมือเดียวนะฮะไม่ช้ำไม่มีย้อมแมว ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีชนนะฮะ ใช้รักษาจริงๆ มีบิลรายการที่เข้าเช็คบริการ ตามระยะมาถึงณปัจจุบันนี้ ซึ่งหาได้น้อยจริงๆนะสำหรับรถที่ ปีเก่าๆเนี่ยที่จะมี book service มีอะไรนี่ฮะม่านก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม นะ ก็ทุกอย่างยัง อยู่ครบ บริบูรณ์นะครับผม ก็เป็นรถที่มีจอด้วยนะครับหลายท่านเนี่ยอยากขับ S-Class ก็อยากถามหาว่ามีรุ่น2จอไหม2จอไหม วันนี้จัดมาให้3จอแล้วครับ1 2แล้วก็ตรงกลางนั้นอีกจอหนึ่งใช้ได้ครบนะครับผมก็เป็น ตัวที่หลายๆท่านเนี่ยหาสะสมกันอยู่นะครับผมนะ ม่านเมินเขาก็ยังใช้ได้ดีนะครับผมม่านหลังไฟฟ้าก็ยังใช้ได้นะครับผม นี่ครับมีกล่องเก็บของตรงนี้เบาะภายใน อย่างที่เห็นในคลิปนะฮะคลิปไม่สามารถโกหกได้ก็ยังดูสวยนะฮะไม่มี ฉีกขาดนะอาจจะมีริ้วรอยของความเป็นหนังแท้เนี่ยก็จะให้เสน่ห์อีกแบบนะฮะเวลาหนังแท้มีรอยยับรอยอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแตกต่างระหว่างพลาสติกกับหนังซึ่งเบนซ์เนี่ยเขาใช้หนังได้มาตรฐานจริงๆคงทนอยู่กันเป็น10 ปีต้องยอมรับว่าวัสดุทุกชิ้นเนี่ยต้องใช้แบบเกรดพรีเมียมเท่านั้นถึงออกมาราคาเกือบ10 ล้านได้สำหรับ S350 cdi ตอนนี้เนี่ยในท้องตลาดหายากจริงๆนะครับผมแล้ววันนี้ผมเปิดตัวในราคาที่ไม่ถึง 700,000 บาทผมบอกว่าถูกจริงๆออกใหม่ๆเกือบ10 ล้านได้รถประวัติมือเดียวมี book service เล่มสวยนะครับผม body เดิมไม่มีช้ำไม่มีน็อตขยับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องแล้วก็กระโปรงท้ายอย่างละเอียดนะฮะเป็นตัวที่ อย่างที่บอกฮะ facelift แล้ว minor change แล้วเนี่ยความใหม่ของเขาความดูป๋าดูเท่เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับผมที่เป็นไฟสีชมพูนะเขาเรียกไฟชมพูกันคือจะไม่มีตัวคาดตรงนี้แล้วจะเป็น กรอบไฟล้วนๆรวมถึงกระจกข้างก็เป็นแบบเหลี่ยมแล้วไม่ใช่แบบกลมนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นได้จาก ตัว facelift ตัว minor change แล้วนะรวมถึงไฟ daylight ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเส้นตรงแตกต่างกับตัวก่อนหน้านะครับผม สีเต็มระบบนะไม่ต้องห่วงนะซื้อไปไม่ต้องทำสีแล้วนะครับผมเติมน้ำมันดีเซลขับอย่างเดียวนะฮะก็เป็นรถที่คุ้มค่าเงินจริงๆนาทีนี้เนี่ยใครได้ไปนะฮะ เหมือนได้รถหลักล้านนะครับผม นี่ครับฝาน้ำมันเขาเนี่ย จะเป็นสีแดงเตือนพนักงานปั๊มเด็กปั๊มเลยว่าอย่าเติมผิดนะจ๊ะนะ ไม่งั้นงานเข้านะครับเติมเบนซินเข้าไปนะครับผมก็นี่มาดูฝาท้ายนะฮะผม ห้องสัมภาระใหญ่ๆจุๆเลยนะครับคันนี้อย่างที่บอก S-Class เนี่ย ระดับ VIP ป๋าขับอย่างเดียวนะฮะดูสิครับซอกมุมยังเดิมสนิทนะ น็อตเน็ตมุมเม็ดอาร์ทุกอย่างยังสวยกิ้งยางอะไหล่ยังมีอยู่ทุกอย่าง book เบิก service อยู่ครบนะฮะผมที่สำคัญ facelift แล้ว ฝาท้ายต้องเป็นไฟฟ้าด้วยเพียงแค่นิ้วสัมผัสกดตึ๊ก แวบ นี่ครับผม ร่วงลงมาเรียบร้อยนะครับผมก็มากับล้อแม็กอลลอยสวยๆนะครับผมขอบ 18 ของเรา มากับ original โรงงานเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์ ทุกอย่างโรงงานเดิม ไม่ต้องห่วงคันนี้นะ ใครได้ไปไม่มีผิดหวังนะฮะเป็นอีกหนึ่งคันที่ทางเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง ภูมิใจนำเสนอว่าคันนี้เนี่ยคุ้มค่าจริงๆ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกับชาวบ้านคือเป็นตัวดีเซล 2 เป็นรถมือเดียว 3 มีประวัติการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเวลา 4 body ไม่มีเฉี่ยวชนจมน้ำแน่นอนนะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ใครที่หารุ่นนี้อยู่ ผมบอกเลยว่าผมขายรุ่นนี้มาเป็น 10 คัน และนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่า เงินจริงๆนะนาทีนี้ต้องบอกว่า S Class W221 เป็นรถที่คุ้มค่าเงินจริง ๆ ที่คุณจะเสียไปในราคา 6-7 แสนเนี่ยซื้อ Swift ซื้อยาริสมือหนึ่งป้ายแดงยังไม่ได้ แต่คุณได้รถที่มีประวัติดีนะครับผมแล้วต้องบอกว่าเครื่องดีเซลเนี่ย วิ่งกันเป็นล้านกิโลนะครับกระบะบ้านเรากระบะรถญี่ปุ่นเนี่ยก็บอกสูบ รถญี่ปุ่น ยังวิ่งได้เป็นล้าน นี่ Mercedes-Benz นะครับเหล็กกล้าเยอรมัน แข็งแรงทนทาน และที่สำคัญคืออึดถึกทนนะฮะปัญหาไม่จุกจิก ให้กำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้ากับ 3,000 ซีซี0ถึง100เนี่ย 6 วิเท่านั้นสำหรับเครื่องดีเซลต้องยอมรับว่าเป็นเครื่องที่ดีจริงๆ แล้วมันไม่มีเสียงดังเหมือนรถดีเซลกระบะนะฮะด้วยความที่เขา balance camshaft มาแล้วเป็นรถ6สูบเนี่ย เก็บเสียงเครื่องยนต์ได้ดีมาก ไม่มีแบบมา ควัน เสียง feeling เป็นเครื่องยนต์กระบะ ต้องบอกว่าเบนซ์นี่พัฒนาเครื่องได้ดีมากนะฮะผมก็ถึงได้มาตรฐานระดับโลก เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ใครหาอยู่ผมแนะนำว่าคุณจะไม่เสียใจกับเงินที่คุณเสียไปกับราคานี้นะฮะใหม่ๆเกือบ 10 ล้านตอนนี้เหลือไม่ถึง 700,000 บาท แล้วคุณจะรออะไรนะครับรอให้คนอื่นมาขโมยคุณไปหรือยังไงมาซื้อตัดหน้าคุณอย่าเป็นแบบนั้นนะครับผมคันนี้เนี่ย Mercedes-Benz ขับยังไงก็ป๋าขับไงก็เท่สิ่งที่คุณจะได้ไปนอกเหนือจาก 4-5 รายการที่ผมบอกมาคือป้ายแดงอดมือเดียวป้ายแดง รถไม่มีชนจมน้ำเป็นเครื่องดีเซลแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือภาพลักษณ์ นะฮะขับเบนซ์เนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าไปไหนใครก็ต้อนรับ นะฮะจาก ดูเป็นตาสีตาสาดูเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นคุณชายขึ้นมาทันที ต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมองคน first impression เนี่ย มันจะสร้างภาพลักษณ์เวลาเราขับรถไปดีๆ เข้าไปคุยงานสัมมนาพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจัดกันหรือตัดสินกันเนี่ยเขาจะดูมองภายนอกก่อนนะครับผมแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์หนึ่ง option ที่เชื่อเหลือเกินว่ามันตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องนะฮะใครสำหรับใครที่หาความมาตรฐานการขับขี่ที่ปลอดภัย ความนุ่มนวลช่วงล่างถุงลมนะภาพลักษณ์ที่คุณจะได้ไป ไม่ว่าจะเข้าห้างไปเจอเพื่อนเจอฝูง หรือเจอลูกค้ารายใหม่ หรือเจอใครก็แล้วแต่เบนซ์ ตอบโจทย์คุณทุกคำถามนะฮะสนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าใสกิ้งแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมขุมพลังห้องเครื่องกับ W221 S Class นะครับเป็นตัว S350 cdi เครื่อง 3,000 cc 211 แรงม้านะครับผม0ถึง100 เพียง 6 วินาทีเท่านั้น นี่คือความสวยเดิมของเขาเราจะเห็นได้ว่าสติ๊กเกอร์เพจเปิดนะฮะเป็นรถไทยแลนด์ฮะมีผ่านกรมสรรพสามิตมีสติ๊กเกอร์ทุกอย่างครบน็อตเน็ตเดิมไม่มีขยับนะฮะแอร์เย็นฉ่ำน้ำเกาะเลยครับเพิ่งเปิดแอร์เมื่อกี้นี้นะด้วยความที่ร้อนจัดถือว่าสู้แดดจริงๆนะคันนี้ห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆนะใครที่หาอยู่ พลาดแล้วจะเสียใจ เพราะในตลาดมีน้อยจริงๆกับเครื่องยนต์ดีเซล แล้วคันนี้ไม่ใช่ 320 นะ เป็น 350 cdi ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมา ประหยัดน้ำมันเครื่องพัฒนามาแล้ว รับรองว่าคุณจะไม่เสียใจถ้าเกิดได้คันนี้ไปกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง เดี๋ยวเราลองไปนั่งกันดีกว่าว่ามันนุ่มนวลแค่ไหนไปชมกันครับมาครับผมได้เวลามารับชมการรีวิว test drive ในการขับขี่ต้องลืมบอกไปนิดนึงว่าเบนซ์นะฮะก็จะมี แอร์ตอนหลังด้วยนะฮะแอร์ตรงกลางนี้นะฮะนอกจากจะมีจอ 2 จอแล้วนะครับผมก็จะมีแอร์หลัง วันนี้เราได้พลขับของเรานะคุณ Snappy นะครับผมมือพลขับประจำช่องของเรานะแหมซิ่งจริงๆนะต้องบอกว่า ดีเซลเนี่ยไม่เป็นรองเบนซินจริงๆ ด้วยความที่เป็นเครื่องใหญ่ 3,000 cc 211 แรงม้าอย่างที่บอก0ถึง100ใน6วินาทีเท่านั้นนะครับผมความนุ่มนวลไม่ต้องพูดถึง S Class นี่เปรียบประดุจเหมือนคุณนั่งบนปุยเมฆหรือเรียกด้วยว่าเป็น เครื่องบินเจ็ตทางเรียบเรือยอชต์ที่วิ่งได้อารมณ์ประมาณนั้นเลยด้วยความตัวถังเขาใหญ่ นะครับผมตกหลุมตกบ่อเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะเรียกว่า หลับไปทางไกลนี่คุณหญิงคุณนายนั่งหลังนี่มีหลับนะฮะสาวๆขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องเมาก็อาจจะหลับได้เพราะแอร์เขาเย็นเหลือเกินเพราะฉะนั้นใครที่หารถหรูราคาประหยัด save ลงมาจากราคา 10 กว่าล้านเหลือไปถึง 700,000 บาททักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า จริงครับ ถูกจริงแล้วคุณจะถูกใจนะครับผมคันนี้ฝากเอาไว้นะครับผมก็แล้วเจอกันทักกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Summer car, summer car.
รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.